พี่โสสกปรกมอมแมมได้มากกว่านี้ ใช่ ใช่เลย ใช่ ใช่เลย นี่แบบนี้เลย ใช่ พี่เริ่มเข้าใจแล้ว พี่เริ่มเข้าใจแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มถ่าย ผมจะเริ่มถ่าย ก่อนอื่นแล้วคุยกันก่อน ปรับความเข้าใจกันก่อน ก่อนที่พี่มาเป็นขอทานที่พี่เป็นอะไรมาก่อนวะ คัด
มึงจะคัดเพื่อ
หันไปดูด้านหลังก่อน
ทำไมวะ
มึง คือหญ้ามันขึ้นเว้ย คือคราวนี้มันไม่ได้เป็นที่นักแสดงแล้วเว้ย คือแบบ มัน มันไม่ continue อ่ะ คราวก่อนมันมาถ่ายมันหญ้ายังไม่ขึ้นเลย คราวก่อนมัน มันเป็นเรื่องเรื่องนักแสดง แต่อันนี้เป็นเรื่อง location ไงเหี้ยแก้ยากไอ้เหี้ยทำไงดีวะ
มึงก็เปลี่ยนเรื่องถ่ายดิ มึงจะได้เป็นที่
เปลี่ยนเรื่องถ่าย
เออ
คือต่อให้มันจะเป็นเกมการเมืองของนักการเมืองตัวน้อยแล้วไงอ่ะ เราก็มีแค่หน้าที่แค่แบบทำหนังต่อไปปะวะ กูไม่รู้แล้วว่ะเหี้ยคือ ขอสักครั้งเถอะว่ะ คือ เป็นครั้งสุดท้ายของกูแล้วเว้ย กูไม่มีแม่งไม่มีเงินแล้วอ่ะจริงๆ ให้กูได้ลองเหอะ จำได้ปะที่เราแบบ บอกกันว่า ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จในการทำหนังอ่ะ เราจะไปขายก๋วยเตี๋ยวกันอ่ะ ที่สุรินทร์ ตอนนี้มันก็เป็นแบบนั้นเว้ย ให้กูได้ลองเรื่องนี้เรื่องสุดท้ายเถอะ
เหมือนเงาที่ทอดผ่านความฝันต่างทำให้ดูยากเกินจริง ต่างทำให้เธอบอกฉัน เหมือนเราเชื่อความปลอบโยนนั้นต่างทำให้เคยชื่นชมเธอ ต่างทำให้เธอเกลียดฉัน
ก็ ผมไม่รู้จะพูดอะไรนอกจาก ขอบคุณครับ